อันนี้ก็คือเรื่องต่อมาเรื่องของยูทูบเบอร์ไทย ที่ชื่อว่า I roam alone ฉันอยู่กรุงโรมคนเดียว ไม่ใช่ไม่ใช่น่าจะคนละโรมอันนั้น ROME ต้อง ROAM I roam alone เที่ยวคนเดียวอะไรแบบนั้น ก็คือช่องเขาก็เป็นช่องที่โด่งดัง คนชื่นชอบเยอะ พาไปทัวร์แต่ละที่แต่ละที่ซึ่งผมก็ชื่นชมเขาที่เขาก็พาไปดูสถานที่แต่ละที่การใช้ชีวิตของคนอะไรแบบนั้น แต่เพียงแค่ว่าพอมาเรื่องปาเลสไตน์เนี่ยมันจะเกิดความเข้าใจผิดได้ เพราะว่าการสื่อของเขาเนี่ยที่เขาสื่อไปมันดูเหมือนว่าคนปาเลสไตน์เนี่ยลำบาก เหมือนโดนกดขี่อ่ะ หลายอย่างที่เขาเสนอมานะอย่างเช่นแบบป้ายทะเบียน ป้ายทะเบียนคนปาเลสไตน์จะได้เป็นสีขาว แต่คนยิวเนี่ยเขาจะได้เป็นสีเหลือง หรือแม้กระทั่งน้ำประปาไหมชาวยิวเนี่ยตัวยิวเองเนี่ยได้ใช้น้ำประปาแบบส่งตรงถึงบ้าน แต่ชาวปาเลสไตน์เนี่ยเขาต้องใช้แท้ง ซึ่งก็ใช่แหละคุณ I roam alone เนี่ยเขาไม่ได้พูดเอง แต่คือไกด์คนนี้คือชาวปาเลสไตน์ก็ต้องพูดให้ แต่แน่นอนอย่าลืมนะปาเลสไตน์ที่เขาไปเนี่ยคือปาเลสไตน์เวสต์แบงก์ ถ้าเป็นแต่ก่อนก่อนที่จะมีสงครามนี้เนี่ยหลายๆคนก็จะเข้าใจผิดว่า ปาเลสไตน์ก็คือปาเลสไตน์ อิสราเอลก็คืออิสราเอลแค่มันติดกัน บางคนอาจจะงงระหว่างเวสต์แบงก์กับกาซามันคืออะไร ความจริงแล้วก็คือว่าปาเลสไตน์มันแบ่งเป็น 2 ก้อนที่ผมเคยอธิบาย ข้างบนเวสต์แบงก์ข้างล่างกาซา แตกแยกกันเอง แบ่งแยกกันเอง ยึดอำนาจกันเอง สุดท้ายเนี่ยแหละ I roam alone เนี่ยเขาไปเขาคือไปทางเวสต์แบงก์ทำไมต้องไปเวสต์แบงก์ทำไมคุณไม่ไปกาซา ก็เพราะเวสต์แบงก์ปลอดภัย คนต่างชาติสามารถไปได้ แต่ถ้าคนต่างชาติเข้าไปกาซาเมื่อไหร่จบนะ คุณจะโดนจับเป็นตัวประกันแล้วก็โดนเรียกร้อง ขนาดคุณไม่ไป ขนาดคนไทยทำงานในอิสราเอลดีๆ มันยังวิ่งมาจับเลย แล้วถ้าคนไทยไปส่งถึงที่คิดว่าจะเหลืออะไร ไม่เหลือ แต่พวกนี้ค่อนข้างจะแบบว่าเอาแต่ตัวเองเป็นหลัก ความคิดจะไม่ค่อยเจริญแล้วก็ปลูกฝังคนอื่นแบบผิดๆ ปลูกฝังลูกหลานผิดๆ ก็จะโดนจับตัวไปแบบนี้ เขาถึงไม่ไปไหม I roam alone คุณ I roam alone เนี่ยเขาถึงไม่ไปในนี้ ผมจะเรียกว่าคุณไอแล้วกันจะได้สั้นๆอ่ะ คุณไอเนี่ยเขาถึงไม่ไปในนั้น เขาถึงต้องไปเวสต์แบงก์เพราะเวสต์แบงก์ปลอดภัย เวสต์แบงก์เนี่ยทำไมถึงปลอดภัย ก็เพราะว่าอิสราเอลคุม ที่คุณไอเนี่ยเขาให้ดูว่าแต่ละจุดแต่ละจุดใช่ไหม เวสต์แบงก์แผนที่แต่ละจุดแต่ละจุดเหมือนโดนเป็นเกาะเกาะเหมือนโดนยึดมาเยอะ แล้วก็จะมีแผนที่ในนั้นเขาก็จะโชว์แผนที่อยู่สี่รูปเป็นที่ชอบเอามาใช้กันอ่ะสี่รูปนี้ ปาเลสไตน์เล็กลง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  อะไรแบบนั้น ซึ่งให้คนเข้าใจผิดได้ว่าอ๋อ โดนกดขี่ เพราะฉะนั้นการที่คุณไปเวสต์แบงก์แล้วจะเห็นว่าอ๋อคนปาเลสไตน์เนี่ยดูเป็นมิตรมันไม่แปลก ปกติมาก ตรงนั้นอิสราเอลคุมหลายจุดเห็นไหมพอเขาขับรถไปเขาก็ถ่ายให้เห็นทหารเนี่ยประจำแต่ละจุดโอ้ทหารเข้มมากเลยอะไรแบบนั้น จนบางคนอาจจะคิดไปได้ว่าโอ้ทหารเข้มขนาดนี้แปลว่ากดขี่ แล้วสรุปเขากดขี่ไหมเขาไปทำอะไรคุณไอ้คำว่ากดขี่มันเหมือนเป็นคำลอยๆอ่ะกดขี่คือยังไง คือหมายถึงทหารยืนมองคุณแค่เนี้ยทหารก็คือกดขี่คุณแล้วเหรอ ไม่ใช่ ถ้าคุณเป็นคนดี คุณสุจริตใจจริงๆเนี่ย คุณต้องสบายใจกับการที่มีทหารมีตำรวจอยู่ตรงนี้ นอกเสียจากว่าตำรวจนี้คือตำรวจไม่ดีนะ แต่ถ้าตำรวจแบบทางการแบบปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ย คุณไม่ต้องกังวล คุณทำตัวปกตินี่ คุณกลัวอะไร แล้วยิ่งมีตำรวจมีทหารคุมแบบนี้ยิ่งปลอดภัยนะ เหมือนชายแดนใต้ในไทยสามจังหวัดภาคใต้ในไทยเนี่ย แต่ก่อนคืออาการหนักมีการบอมมีการบุ้ม ใครที่ต่างกับตัวเองหน่อยก็ไปบึ้มเขาสังหารเขา ทหารก็ต้องไปคุม ทหารไปช่วยเสร็จก็บึ้มใส่ทหาร ไม่จบไม่สิ้น ทหารยังต้องไปคุมเนี่ยแหละ ทหารคุมก็เพื่ออะไรก็เพื่อความปลอดภัย แต่ทหารยังไม่ได้เล่นหนักมาก เหมือนกันสามจังหวัดชายแดนใต้ก็ข้ออ้างแบบเดียวกับฮามาสแบบเนี้ย อ้างว่าไทยกดขี่แย่งแผ่นดินนู่นนี่นั่นไม่จบไม่สิ้น คือโลกใบนี้อย่างที่ผมเคยบอกโลกใบนี้มันแย่งแผ่นดินกันมาแต่ไหนแต่ไรไม่ว่าประเทศไหนก็เถอะ แย่งกันมาหมด แต่คือยุคนี้มันยุคเศรษฐกิจ เป็นยุคที่เรามีทางเลือก ก็ควรจะจบ แต่ถ้าไม่จบก็เนี่ยแหละคุณก็ต้องรับคำวิจารณ์ให้ได้ แต่ไม่ใช่พอโดนเขาเอาคืนแล้วก็มาหาว่าเขาสังหารคนบริสุทธิ์ คุณอะไปสังหารคนบริสุทธิ์ก่อน ถ้าเราย้อนไปเมื่อ 2 ปีกว่าที่แล้วที่มันมีดราม่าครั้งหนึ่งตอนนั้นปาเลสไตน์กับอิสราเอล ตอนนั้นคนส่วนใหญ่คนไทยส่วนใหญ่เข้าข้างปาเลสไตน์นะ เห็นว่าปาเลสไตน์จะโดนกดขี่เพราะว่าเข้าใจผิดจากการที่อาจจะฟังแบบนี้ เพราะฉะนั้นโอเค ทีนี้มาเริ่มที่ตรงนี้ก่อน ที่ไอ roam alone เนี่ยคุณไอเนี่ยเขาก็ไปถ่ายใช่ไหมเราจะเห็นว่าที่เขาบอกว่าป้ายทะเบียนคนละสี ชาวยิวเนี่ยได้ป้ายสีเหลืองแถมยังได้วิ่งถนนใหญ่ถนนหลักที่ข้ามไปได้เลยเฮ้ยชาวปาเลสไตน์ไม่ได้เขาได้แต่ป้ายขาวข้ามไปมา คือมันแปลกตรงไหนผมถามหน่อยคือคนละประเทศต้องคนละป้ายถูกไหมประเทศไทยกับประเทศลาวเนี่ยป้ายเดียวกันไหม ไม่ใช่คนละอย่างคนละตัวอักษรไทยมาเลไทยกัมพูชาคนละป้ายก็ในเมื่อคนละประเทศคือคุณจะสื่ออะไรคุณจะบอกว่าอ๋อปาเลสไตน์คือประเทศเดียวกับอิสราเอลเหรอ ก็ไม่ใช่นี่ก็ต้องแยกก็ในเมื่อคุณจะมาขอป้ายทะเบียนเหมือนกันทำไม อิสราเอลเขาทำระบบให้ก็ดีแค่ไหนถ้าเขาทำระบบให้คุณนะทำระบบป้ายให้คุณนู่นนี่นั่นมันก็ดีแค่ไหนเขาก็ช่วยคุ้มครองเพราะฉะนั้นไอ้การแยกป้ายมันคนละประเทศคุณต่างหาก ทางกลุ่มของปาเลสไตน์ต่างหากรัฐบาลปาเลสไตน์ต่างหากที่ต้องไปสร้างถนนเอง ไม่งั้นคุณก็ต้องจ่ายภาษีให้อิสราเอลไม่ใช่ว่าอะไรก็จะไม่จ่ายถึงเวลาอยากใช้ก็จะใช้ไม่ได้ถ้าคุณอยากจะใช้อย่างแรก ปรับตัวให้คุณภาพเท่ากัน ก็คือมีคุณภาพอย่ามีเรื่องของก่อการร้าย มีการศึกษาเรียนรู้ดูมีความจริงใจถ้าคุณมีความจริงใจเขาจะยกเลิกการปิดกั้นแน่นอนยกเลิกการล้อมปิดรั้วนู่นนี่นั่นแต่เพราะมันยังไม่จบไม่สิ้นครั้งนี้เหมือนกันครั้งนี้ที่กาซาฮามาสกับอิสราเอลต่อสู้กันเวสต์แบงก์ก็ร่วมในเวสต์แบงก์ก็มีกลุ่มก่อการร้ายเพียงแต่มันเล็กๆจิ๋วๆไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นก็มาปะทะอิสราเอลเหมือนกันขนาดในเวสต์แบงก์อิสราเอลคุมขนาดนี้ยังมีแต่แค่ไม่ได้หนักมากเพราะเขาคุมอยู่ไงเพราะเนี่ยแหละคุณต้องเอาเงินต้นทุนพวกนี้ไปพัฒนาถนนเอง ไม่ใช่ว่าไปไม่พอใจว่าไม่สร้างถนนให้ฉันก็คุณไม่ได้จ่ายภาษีให้เขาคุณไม่ได้เป็นประเทศเดียวกับเขาไหมนั่นคืออย่างแรกที่คุณไอเนี่ย ให้ดู ป้ายทะเบียนถนนอย่างต่อมาก็คือเรื่องของ น้ำประปาอันนี้ผมมองว่ามันไม่ค่อยมีเหตุผลนะ น้ำประปาที่บอกว่าชาวยิวเนี่ยไม่ต้องมีแท้งน้ำบนบ้าน สังเกตง่ายๆเลยบ้านไหนที่ไม่มีแท้งน้ำคือบ้านชาวยิว บ้านไหนที่มีแท้งน้ำคือชาวปาเลสไตน์ เพราะชาวยิวเนี่ยเขาได้น้ำที่คุณภาพแบบรวดเร็วอะ แต่ชาวปาเลสไตน์เดี๋ยวก็น้ำติดเดี๋ยวก็น้ำดับ ก็เลยต้องมีแท้งน้ำคือไม่มีแท้งน้ำมันดีเหรอถ้าเป็นผมนะผมอยากมีแท้งน้ำเหตุผลเพราะอะไร เพราะถ้าเกิดอยู่ๆท่อแตกในไทยก็เหมือนกันเหตุการณ์ท่อแตกก็มีต่อเนื่องทุกปีอยู่แล้ว แต่ละพื้นที่ท่อแตกเดี๋ยวก็ต้องซ่อมท่อ ปัญหาเรื่องท่อประปานู่นนี่นั่น ถ้าสมมติอยู่ๆท่อแตกคุณไม่มีน้ำใช้เลยนะถ้าคุณต่อตรงมาจากท่อแต่ถ้าสมมติคุณมีแท้งน้ำดีจะตายผมชอบมีแท้งน้ำมากเพราะแท้งน้ำคุณจะมีน้ำสำรองแบบ500ลิตร 1,000 ลิตร 2,000 ลิตรเนี่ยมีไว้ใช้ เวลาฉุกเฉินเวลาคนอื่นเขาน้ำดับคุณก็มีน้ำใช้ ดีกว่าเยอะเห็นไหมแล้วการมีแท้งน้ำมันไม่ดียังไงไอ้บ้านอิสราเอลที่ไม่มีแท้งน้ำนี่แหละที่จะลำบากตอนที่เวลาเขาตัดน้ำเวลาท่อแตกเวลามีปัญหากันเนี่ยจะลำบากเห็นไหมฮะ ไม่ดียังไงและเหมือนกันมันก็จะเชื่อมโยงกับเมื่อกี้ถนนเหมือนกันท่อน้ำเหมือนกันคุณจะบอกว่าของคุณเนี่ยน้ำติดติดดับดับแล้วคุณจะมาโทษอิสราเอลทำไมในเมื่อคุณคนละประเทศกันนี่ ไปถามรัฐบาลของคุณไปถามฟาตา ว่าทำไมน้ำถึงติดติดดับดับดันมาบอกว่าอ๋ออิสราเอลคนสองมาตรฐานหรอ หรือแม้กระทั่งรถเมล์เหมือนกันรถเมล์เนี่ยตัวเนี้ยมีแต่ชาวยิวเท่านั้นที่ขึ้นได้ ชาวปาเลสไตน์ต้องขึ้นรถอีกแบบนึงสรุปคุณก็มีให้ขึ้นถูกไหม คุณมีให้ขึ้นนี่ไม่ใช่ว่าเขาไม่ให้คุณใช้อะไรเลยไม่ใช่เขาให้คุณใช้ก็ดีมากแค่ไหนแล้ว คุณเสียภาษีให้เขาหรือเปล่าเสียมากพอหรือเปล่า ไม่แต่ดันอยากได้สิทธิ์แบบเขาคือโอเคแหละสิทธิ์ผมเข้าใจได้ อยากได้สิทธิ์ต้องเป็นประเทศเดียวกันนั่นคืออย่างแรกอย่างที่สองก็คือว่าคุณมีความเสี่ยงไหมที่ผ่านมาก็มีความเสี่ยงมีการระเบิดรถบัส ช่วงที่แบบฟาตากับฮามาสเนี่ยเป็นพวกเดียวกัน กลุ่มเดียวกันแก๊งเดียวกันที่ตอนนั้นอยู่กาซาก็ก่อเรื่อง ให้กับอิสราเอลหรือแม้กระทั่งเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาที่มีการกราดยิงที่ป้ายรถเมล์ เยรูซาเล็มเห็นไหมนี่แหละฝั่งเวสต์แบงค์ที่ออกมาซึ่งไม่รู้ว่าก่อการร้ายกลุ่มนี้ที่มากราดยิงเนี่ยโผล่มาจากไหน แต่ก็อยู่เยรูซาเล็มติดกับเวสต์แบงค์เลยพวกนี้มีไปทั่วก็คุณไปก่อเรื่องแบบนี้ถามว่าเขาจะกล้าให้คุณนั่งรถเมล์รวมกับเขาหรอ แล้วรถเมล์เนี่ยมันไม่ใช่ว่ารถหรูอะไรหรอกรถเมล์คือรถที่ประชากรเยอะที่เขาห่วงไม่ใช่เพราะมันแพง ที่เขาห่วงเพราะประชากรเยอะเวลาคุณบึ้มทีมันเสียประชากรเยอะ คุณแลกหลายชีวิตแล้วพวกนี้มันชอบแลกหลายชีวิตมันชอบเอาตัวเองเข้าไปแล้วก็บอมแบบเยอะๆเนี่ยแหละทำไมอิสราเอลถึงไม่ยอมให้ขึ้นรถเมล์แบบนี้มันเหตุผลมันชัดเจนมากเพราะแต่ก่อนคุณก่อการร้ายเยอะคุณมีคาร์บอมแล้วก็มีเอาคนขึ้นไปบนรถเมล์แล้วก็บอม รถบัสอ่ะ มันมีครั้งหนึ่งที่เป็นเหตุการณ์ใหญ่มากไปเริ่มกับเขาก่อนทั้งนั้น นี่แหละมันถึงต้องแยกไงเหตุผลมาทุกอย่างมันเป็นเหตุเป็นผลทำไมต้องแยกป้าย คนละประเทศทำไมต้องมีปั๊มน้ำแท้งน้ำมาแท้งน้ำมันก็ดีแค่ไหนแล้วไม่ดียังไง รถเมล์เหมือนกันรถเมล์ทำไมถึงรถบัสพวกนี้ถึงไม่ให้ขึ้นก็เพราะคุณจะไปบอมเขาเคยมีแล้ว เขาก็ต้องคัดกรองซึ่งถามว่าคุณอยากจะขึ้นเขาสามารถทำได้ทำให้คุณขึ้นได้แต่เขาจะต้องเหนื่อยมากในการคัดกรองมาจับเสื้อจับผ้าถึงเวลาถ้ามาจับเสื้อผ้าคุณคุณก็มาหาว่าสองมาตรฐานอีกทำไมคนยิวไม่เห็นโดนจับเสื้อผ้า อะไรอย่างเงี้ย คุณก็หาข้ออ้างไปเรื่อยวันหนึ่งก็มาให้คุณก็ไม่ได้ แต่ก่อนเหมือนกันแต่ก่อนคุณมีเสรีภาพคุณก็ไปบอมเขาพอเขากั้นกำแพงคุณก็มุดดินมามันไม่จบเพราะคุณไปหาเรื่องเขาหลักการง่ายๆเลยถ้าอยากชีวิตมีความสุขอยากแบบเท่าเทียมอะ เลิกหาเรื่องเขาเลิกไปบอมคิดก่อการร้ายคิดจะไปยึดดินแดนเขามันจบแล้ว แค่นั้นง่ายๆมีดินแดนอยู่ก็ดีแค่ไหนไม่งั้นอนาคตดินแดนคุณจะลดลงลดลงเรื่อยๆแต่แม้ว่าโอเคอิสราเอลอาจจะไม่ทำเพราะสหรัฐก็กดดันอิสราเอลว่า ห้ามนะคิดจะยึดเนี่ยไม่ได้นะเพราะในอดีตอิสราเอลเคยเข้าไปครองกาซาช่วงหนึ่งสุดท้ายก็กลับมาเนี่ยแหละสหรัฐก็ไม่อยากให้เขาไปยึดให้เขาไปครองไม่งั้นมันจะวุ่นวายเข้าไปใหญ่สหรัฐคือพยายามจะให้เหตุการณ์มันสงบ มันจบโดยเร็ว จริงๆไม่ได้อยากไปทำร้ายกลุ่มก่อการร้ายมากแต่มันคือมันเกินไปอะพวกนี้มันมาเล่นคนบริสุทธิ์จนสหรัฐก็ทนไม่ไหวนั่นแหละถึงต้องช่วยอิสราเอลแล้วเหตุการณ์พลีชีพในอดีตไม่ใช่น้อยๆถ้าย้อนไปในอดีตตั้งแต่ปี 2001 ถึง 2008 มีพลีชีพทุกปีไม่มีเว้นอะทุกๆปีเลยบางปีเนี่ยพลีชีพไป10ครั้งบางปีก็ไม่กี่ครั้งแล้วถามว่าทำไมหลังจากปี 2008 ไม่มีก็เพราะ 2008 สร้างกำแพงแล้วไง พอสร้างกำแพงเสร็จพวกนี้มันก็ไม่ได้มีแรงจูงใจมากเพราะมันยากต้องผ่านการคัดกรองและไม่สามารถเจาะจงกลุ่มเป้าหมายใหญ่เพราะพวกนี้เวลาพลีชีพคือเจาะจงกลุ่มเป้าหมายใหญ่ แต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าทำไมเขาต้องเอากลุ่มเป้าหมายใหญ่ทำไมเขาถึงอะไรพระเจ้าของเขาเนี่ยเพราะโดนปลูกฝังอะไรมาผิดๆแล้วก็คิดว่าขึ้นสวรรค์ เนี่ยแหละเป็นทางเลือกว่าเนี่ยถ้าไม่มีคนเยอะไม่มีแรงจูงใจเขาก็จะไม่ทำก็จะไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้น อิสราเอลก็บอกเองตั้งแต่ฉันสร้างกำแพงมาเนี่ยจัดการได้หมดเหตุการณ์บึ้มตัวเองเนี่ยเป็นศูนย์ ที่จะมาบึ้มรถบัสแต่มาบึ้มกับคนกลุ่มใหญ่ไม่มีก็จะกลายเป็นการกราดยิงเป็นการมุดเข้ามาปิดชีพทหารแทน ไม่จบไม่สิ้นเพราะฉะนั้นมันก็จะย้อนกลับไปว่า พวกคุณเนี่ยอย่าเอาแต่เรียกร้องเรียกร้องแต่ให้ตัวเองอย่างเดียวแต่ไม่เคยคิดจะทำอะไรให้เขา ไม่ทำอะไรให้เขาไม่ว่าอย่าสร้างความเดือดร้อนให้เขา แต่ถึงเวลาเนี่ยพอไปหาเรื่องเขาสร้างความเดือดร้อนให้เขาเสร็จดันมาเรียกร้องว่าฉันต้องได้ยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนคุณไปทำร้ายเพื่อนบ้านตรงข้ามทั้งที่เพื่อนบ้านตรงข้ามเนี่ยเคยให้ความแนะนำคุณ ให้ไฟคุณใช้ยืมใช้ แต่วันนึงอยู่ๆคุณไปทำร้ายเขา ทำร้ายเขาเสร็จคุณเรียกร้องกับเขาเฮ้ยคุณอ่ะทำไมตัดไฟฉัน ฉันทำร้ายคุณเนี่ยคุณมีสิทธิ์อะไรมาตัดไฟฉัน เฮ้ยทำไมคุณมีสิทธิ์ขับรถไปคนเดียวคุณต้องเอาฉันขึ้นไปด้วยแบบเดียวกันเห็นไหมมีแต่เรียกร้องให้ตัวเองพอยิ่งเราไม่มีการศึกษายิ่งแบบการศึกษาน้อยความคิดเก่าๆความคิดต่ำๆเนี่ย เราก็จะมักจะคิดถึงแต่ตัวเองแต่ก่อนผมก็เป็นแบบนี้คิดถึงแต่ตัวเอง แต่พอชีวิตผมเริ่มมีความมั่นคงมากขึ้นศึกษามากขึ้นผมเริ่มรู้สึกว่าต้องคิดเพื่อคนอื่นมากขึ้น หลายคนเป็นแบบนี้คือมันวัดกันตรงนี้มนุษย์เราจะวัดกันตรงนี้แหละตรงที่ว่าหลังจากคุณเจริญแล้วคุณมีความเจริญอ่ะมีความมั่นคงแล้วคุณจะเป็นคนแบบไหน สองแบบมันจะแยกย่อยออกมาเป็นแบบนี้นะ คนแบบแรกเมื่อคุณมั่นคงแล้วคุณก็จะคิดเพื่อคนอื่นมากขึ้น เหมือนฝรั่ง คิดเรื่องของลดโลกร้อน จัดการคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซเรือนกระจกนู่นนี่นั่นช่วยเหลือสัตว์ทะเลการปล่อยมลพิษลดลงอะไรแบบนี้กับอีกแบบนึงอันนี้ก็คือการแตกออกมาอีกส่วนก็คือว่าคิดถึงแต่ตัวเองยิ่งใหญ่ยิ่งโลภยิ่งครอบงำยิ่งเลียนแบบคนอื่นใครได้ดีไม่ได้ ต้องไปก๊อปปี้เห็นผลิตภัณฑ์นี้ไม่ดีต้องก๊อปปี้ฉันต้องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเพราะพวกนี้จะมีความคิดถึงแต่ตัวเองเพราะกลัวว่าวันหนึ่งถ้าฉันอยู่ๆพลาดฉันตามไม่ทันพวกเนี้ยฉันแพ้แล้วก็จบเพราะพวกนี้จะไม่ฉลาดด้วยส่วนหนึ่งก็คือความไม่ฉลาด ไม่ฉลาดเสร็จล้มง่ายๆนะถ้าคนฉลาดแซงแต่พอคนฉลาดการจะแซงพวกนี้ก็ต้องเลียนแบบก๊อปปี้ปุ๊บวางผลิตภัณฑ์ใกล้ๆ อะไรแบบนี้ มันจะเป็นสองส่วนสองส่วนหนึ่งที่คิดถึงแต่คนอื่นแบ่งเบาภาระคนอื่นแต่คือไม่ใช่ว่าไม่คิดถึงตัวเองเลยก็ยังคงมีแต่มักจะชอบคิดถึงคนอื่นแต่อีกส่วนหนึ่งนั่นแหละคิดถึงตัวเองอย่างเดียว เพราะเนี่ยแหละการศึกษามันสำคัญอย่างน้อยก็คือถ้าให้การศึกษามันจะแตกออกมาเป็น2แต่ถ้าคุณไม่มีการศึกษามันจะเป็นแค่หนึ่งอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆคิดถึงแต่ตัวเองคิดถึงตัวเองเรียกร้องให้ตัวเองแล้วก็ทำร้ายคนอื่นแล้วก็มองว่าตัวเองมีความชอบธรรมในการทำร้ายคนอื่นอะไรแบบนี้คือผมอยากจะอธิบายก่อนว่าบางคนหรือเป็นอินฟลูเอนเซอร์บางคนนะที่เขาจำเป็นต้องทำแบบนี้ก็คือมันเป็นภาพลักษณ์ของมนุษย์แต่ว่าถ้าเราชมคนนั้นคนนี้เนี่ยเราจะมีแต่ได้ถูกไหมคุณไปชมใครก็ได้คุณก็มีแต่ได้ต่อให้จะดีไม่ดียังไงคุณชมอย่างเดียวหรืออีกภาพลักษณ์หนึ่งคือคุณอ่ะ คอยเห็นใจคนอื่นไปเรื่อยๆเห็นใครน่าสงสารก็ทำว่าตัวเองเห็นใจเห็นใจเนี่ยคุณจะดูแบบมีภาพลักษณ์ที่อุ้ยเป็นคนที่น่าเข้าหาน่าติดตามน่านู่นน่านี่ เหมือนที่ผมเคยอธิบายยูทูบเบอร์ท่านอื่นท่านหนึ่งที่เป็นผู้ชายที่ตอนนั้นมีดราม่า เรื่องของเงินบริจาค แบบนั้นเหมือนกันก็คือมีแต่ชมอย่างเดียวชมก็มีแต่ได้ถูกไหมแต่อันนั้นดันพลาดที่ไปชมอะไรที่ เป็นเรื่องใหญ่เกี่ยวกับการเมืองแล้วคนไทยไม่ชอบอะไรแบบนั้นทั้งที่จริงๆแล้วการชมมีแต่ได้ไม่มีเสีย อยู่ที่ว่าคนนะคนบางคนเขาก็ต้องใช้ชีวิตต้องทำมาหากินแบบนี้อยู่แล้วเขาก็จำเป็นต้องชมต่อให้เบื้องหลังเขาอาจจะแบบมีนินทามีไม่ชอบหรืออะไรก็ตามไม่รู้ก็เป็นได้แต่บางคน ไม่ได้นะบางคนไม่ชอบก็คือไม่ชอบอย่างผมเนี่ยคือไม่ชอบก็คือพูดไปเลยไม่ชอบแม้ว่าผมจะเสี่ยงแม้ว่าผมโอเคไม่ชอบแล้วผมบอกเจ้านายว่าผมไม่ชอบแบบนี้ผมเสี่ยงตกงานผมก็ต้องแลก อะไรทรงๆนี้แต่บางคนก็คือนั่นแหละก็พูดดีไว้เพราะมันเป็นช่องทางของเขาทำมาหากินพูดดีก็มีแต่ได้ก็ได้ แต่ถ้าพูดไม่ดีก็ต้องตัดบางอย่างทิ้ง บางคนต้องแลกบางคนก็จะแลกบางคนก็คือไม่ดีก็คือไม่ดี บอกให้หยุดทำคุณทำผิดคุณทำชั่วต่อว่าตัดขาดก็ขาดไปเลยอะไรแบบเนี้ยแล้วแต่คน เพราะเนี่ยแหละคือภาพลักษณ์บางอย่างที่จำเป็นต้องดำเนินไปแต่อาจจะทำให้คนเข้าใจผิดได้นั่นคือจุดหนึ่งในเรื่องของอินฟลูเอนเซอร์เรื่องของคนดังนะเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เนี่ยก็ต้องไปบอกรัฐบาลปาเลสไตน์ว่าเอ้ยสร้างถนนดีๆหน่อยทำระบบให้เราได้ใช้หน่อยหรือไม่ก็คือเลิกก่อการร้ายควบคุมให้ดีๆ สั่งสอนให้ดีๆแล้วก็จับมือกัน เซ็นสัญญาแบบผ่านแดนใช้ถนนร่วมกันได้อยู่แล้วไทยกับลาวก็มีเซ็นสัญญาเพื่อสามารถข้ามแดนกันไปมาได้ไทยสามารถใช้ป้ายทะเบียนไทยวิ่งไปประเทศเพื่อนบ้านได้โดยที่ติดสติกเกอร์ตัวทีที่มาจากไทยแลนด์อะไรแบบนี้นี่คือข้อตกลงคุณก็ต้องตกลงถ้าอยู่ๆไทยขับไปเลยไม่ได้ อยู่ๆคนไทยเนี่ยอยู่ขับไปเฉยๆไม่ได้คุณต้องไปทำอะไรบางอย่างต้องมีข้อตกลงไปทำสติกเกอร์ตัวนี้ให้ได้คุณก็สามารถวิ่งได้คุณเอาเงินไปทำอะไรหมด ถูกไหมเงินทาง UN สนับสนุนให้หรือสหรัฐที่สนับสนุนผ่าน UN หลายองค์กรมากที่คอยช่วยชาวปาเลสไตน์โดยเฉพาะมีองค์กรที่โดยเฉพาะปาเลสไตน์นะงบประมาณให้มหาศาลสุดท้ายคุณไปทำอะไรหมด อาวุธไง เอาไปซื้ออาวุธ กาซาเนี่ยฮามาสเนี่ยเอาไปซื้ออาวุธจนหมด แม้กระทั่งระบบป้องกันภัยก็ไม่ทำ พื้นฐานง่ายๆ เสียงไซเรนเตือนให้ประชาชนหลบยังไม่มี ทั้งที่คุณก็รู้อยู่แล้วคุณชอบไปถล่มเขาเขาต้องถล่มกลับ ไม่สน ไม่สนประสบการณ์สนให้คนตาย คนตายเสร็จจะได้เอาอ้างไง เอาไปอ้างได้ อิสราเอลเขาไม่เล่นมุกนี้ คนชีวิตคนอะมีค่ามากกว่ามาเล่นแบบนี้ ไม่เหมือนกันก่อการร้ายพวกนี้ตะวันออกกลางมันจะมีความคิดอะไรแบบนี้ หรือโอเค ตังค์ไม่พอสมมุติสุดจริงๆว่าไม่มีใครสนับสนุนเลย เซ็นสัญญาร่วมกัน พัฒนาตัวเองให้มีการศึกษามีคุณภาพ สั่งสอนดีๆ แล้วเซ็นสัญญาร่วมกัน เหมือนไทย ไทยเนี่ยเวลาข้ามแดนไปลาวก็ใช้ป้ายทะเบียนไทยไปได้ ไปประเทศเพื่อนบ้านได้ โดยที่ติดสติกเกอร์ตัวที แต่ก็ต้องไปทำเอกสารแล้วก็สามารถข้ามได้ เห็นไหมถ้าคุณมีข้อตกลงกันคุณทำได้ หรือไม่คุณก็เอาเงินที่เขาบริจาคให้เนี่ยไปสร้างป้ายรถเมล์ไปสร้างถนนที่มันดีๆ แต่ไม่ใช่มาอ้างว่าอ๋อทำไมใช้ถนนนั้นถนนนี้ไม่ได้ เรียกร้องอย่างเดียว เอาแต่เรียกร้องแต่ไม่เคยให้อะไรใคร